สวัสดีค่ะ เราคือ In Christ Ministries ค่ะ แล้วคุณก็เห็นลิงก์ไปที่ YouTube ของเรานะคะ ถ้าจะคลิกเข้าไปคุณก็จะต้องเข้าไปในโปรไฟล์ค่ะ ก็อยากแนะนำตัวเอง เพราะเราจะมีการสอนที่ดีๆเลยค่ะ ให้กับ คนที่เป็นคริสเตียนในประเทศไทย หรือว่าที่ไหนก็ได้ในโลกค่ะ
มนุษย์จะฉ้อโกงพระเจ้าหรือ ที่จริงเจ้าทั้งหลายได้ฉ้อโกงเรา แต่เจ้ากล่าวว่า พวกเราฉ้อโกงพระเจ้าอย่างไร ก็ฉ้อโกงในเรื่องทศางค์และเครื่องบูชานั่นสิ
ทศาง คือสิบลดนะคะ เราพูดถึงสิบลด สิบเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งที่ถูกเพิ่มเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ แล้วก็สิ่งบูชาก็พูดถึงสิ่งที่เราเอ่อถวายให้กับพระเจ้า จะเป็นอะไรก็ได้ค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะเข้าไปคุยมากขึ้น เพราะคุณอยากจะรู้เรื่องเงินเงิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะคุยกันค่ะ เดี๋ยวเราจะคุยเรื่องเงินค่ะ เราสองคนดำเนินชีวิตของเรา โดยความเชื่อค่ะ ความเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ไม่ได้เชื่อในธุรกิจ เพราะว่าพระเจ้าเคยพูดครั้งหนึ่ง พระเจ้ากับธุรกิจ ของคน ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันเลยค่ะ พระเจ้ามีธุรกิจอันเดียว นั่นคืออาณาจักรของพระเจ้า ได้ยินไหมคะ ธุรกิจเป็นของมนุษย์ค่ะ อย่าเอาพระเจ้าเข้ามาพ่วง กับเงินค่ะ อย่างแน่นอนนะคะ ผู้รับใช้พระเจ้าจะต้องเดินในความเชื่อ แล้วให้พระเจ้านำเขา ไม่ใช่ว่าเงินนำงานรับใช้ค่ะ ตอนนี้คุณถามตัวเองคำถามอันหนึ่งนะคะ แล้วคำถามอันนั้นคือว่า เมื่อที่เรา ไม่มีเงิน ในกระเป๋า เมื่อที่เราไม่มีเงินที่จะจ่ายบิลต่างๆ เมื่อที่เราขาดแคลน มันไม่ใช่หน้าที่ของผู้รับใช้ของพระเจ้า ถ้าเป็นผู้รับใช้อย่างแท้จริง ที่จะต้องไปหาเงินที่จะทำให้งานรับใช้มันเกิดขึ้น โอ้ ไม่ใช่เลยค่ะ ระบบของพระเจ้าไม่ได้ถูกตั้งไว้แบบนั้น